ก็คิดว่ามันจะเป็นรักแท้แต่จริง ๆ ไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องของเอ่อจิ้งจอกสาวนะครับ มาหลอกเสี่ยสูญไปเกือบ สอง ล้านใช้เวลา ยี่สิบ วันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างชั้นดี เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะประสานไปที่ท่านผู้กำกับสนหัวหมากนะครับ ก็คือเชื่อว่าเอาตัวมาดำเนินคดีได้แหละนะครับ เพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนมันเรื่องของการลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์เดี๋ยวต้องไปดูในบริบทต่างๆ แต่ผิดแน่นอนโอนไป สามสิบห้า ครั้งก็ สามสิบห้า กรัม กรัมละกี่ปีคูณไปเลยครับ เพราะมันเป็นความผิดชัดเจนนะครับ ก็ฝากเตือนใครที่คิดจะทำแบบนี้อย่าทำเลยครับ คุณคบกับเขาเนี่ยคุณได้อะไรมากมาย เขามีเงินในบัญชีตั้งหลายล้านเนี่ย ถ้าคุณคบกับเขาคุณได้เป็นแฟนเขาจริงๆเนี่ย คุณก็จะได้อะไรมากมาย เพราะว่าดูเขาก็จิตใจดีอะครับ คุณเดือดร้อนเขาก็ช่วยเขาก็ให้ คุณจะไปทำอย่างนี้กับคนที่มีบุญคุณกับคุณอีกเนี่ย ถือว่าก็แย่มาก
ครับ
นะครับ แย่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะประสานดำเนินการให้นะครับ พี่ไม่ต้องกังวล
ขอบพระคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อืมครับครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยวให้
ทั้งหมด เอ่อ สามสิบเก้า รายการนะครับอีกสี่
สามสิบเก้ารายการ
รายการเป็นธนาคารกรุงเทพ
อืม
ครับผม
ที่เขาโอนนะที่ที่เขาโอนนะ
ล่าสุดใช่ครับ ใช่ครับ จริง ๆ เอ่อ ยอด เอ่อ เขาอะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาวันสุดท้าย เอ่อ สิ่งที่เขาทำนะครับ มันสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น และเป็นการกระทำที่เบียดเบียน เอ่อ คนที่ เอ่อ เขา เขาตั้งใจหรือหวังดีกับตัวเขา ทั้งที่ว่า เอ่อ เป็นคนที่ช่วยเขาด้วย ดังนั้นถ้า ถ้าคิดได้ขอให้ ขอให้กลับตัว และก็เอานำเงินมาคืนครับผม และก่อนหน้านี้เขามีคดีที่ ที่ค้างอยู่
สอนออะไร
สน.สำเหร่ครับ
สำเร็จเรายืนยันนะจะดำเนินคดีกับเขานะ
ครับ ถูกต้องครับ
ดำเนินคดีนะครับเพราะมันเป็นความผิดสำเร็จแล้วนะ
เขาเอ่อ ใช่ครับ เขา เอ่อ หลังจากที่ เอ่อ รู้ตัวแล้วครับจริงๆ
ครับ
หลังวันที่ สามสิบเอ็ด เอ่อ เขาพยายามติดต่อเรามาตลอดแล้วว่าทำอะไรอยู่คุยกับสาวอื่นไหม
ครับ อืม
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะเช็คโทรศัพท์
จะเอาอีกแล้ว
อีกทีนะเจอ ใช่ เอ่อ แล้วจริงๆเนี่ยเราอะ เราอะรู้ตัวแล้ว
อืม
แต่เราตีเนียนเป็นว่า
อ่าอ่า
อ๋อ ยุ่งอยู่ เดี๋ยวเรา เอ่อ ค่อยเจอกันอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืมอืม
คือจริงๆตัวเขาเองอะ เหมือนกับว่า เอ่อ โอนไปแล้วหลายครั้ง เขาก็รู้ตัวแหละครับ โอนยอดออกมันสูงขนาดนั้นประมาณล้านแปด
อืม อืม
คิดว่าผมคงไม่ได้โง่ที่จะ
อืม
จะไม่รู้
ปัจจุบันติดต่อเขาได้ไหม
เมื่อวานยังติดต่อได้ เขาส่งข้อความมาว่า เอ่อ มีอะไรจะคุยด้วยไหม
อืมอืม
ผมบอกว่าไม่มี ทำไมเหรอ พี่วิทย์คุยได้ก็ได้ คุยได้นะ เจรจาได้นะ เราก็นึกถึงแล้ว อ๋อ รู้ตัวแล้วใช่ไหม
อ่า
เพราะจริงๆเราตั้งใจล่อเขาออกมาเพื่อจะให้ตำรวจจับ
อืม อืม
นะฮะ เอ่อ แม้ว่า เอ่อ ทาง ทางตำรวจเนี่ยอาจจะออกหมายจับไม่ได้ทีเดียวนะครับ แต่ครั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อ น้องเขาก็เจรจาบอกว่าขอเจรจาได้ไหม คือ คือธงของเขาเหมือนเขาว่าตั้ง เขาขโมยออกมาแล้วเพื่อจะมาขอ ขอให้เราเนี่ย
ผ่อนนะ
ครับ
มันไม่ใช่แล้วอืม
แล้วแล้วเหมือนกับว่าเขา เขาน่าจะทำบ่อยอะครับ
อืม
น่าจะทำบ่อย
จะเอาหนักให้เป็นเบา
โหแย่มากนะ
ใช่ครับ
คือเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะต้องฝากเตือนพี่ต๋องนะฝากเตือนพี่ตั้มนะถ้าคิดจะไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ทำไมต้องมาเตือน
iPhone แปด Plus ซึ่งเป็นของแบงก์กรุงเทพนะครับ ไม่แน่ใจมีการตั้งโอนล่วงหน้าหรือเปล่า พอดีผมถอนเงินออกก่อน
โอ้โหแสบจริงเลย
อือหือ
เอ่อ ผมถอนเงินออกก่อน เอ่อ แสนเก้า สองจริง
อืม
ๆ มันมี สองแสน นะครับ แต่ว่าวันนั้นน่ะผมถอนไม่ออก ผมก็แปลกใจว่าเป็นเพราะอะไร คือวันสุดท้ายวัน วันก่อนที่พาเขาไปบางแสน
อืม
วันที่ สามสิบเอ็ด
โอ้โห
เขา เขาขอว่าไปบางแสน อา โอเคไปว่า
พาไปเที่ยวอีกบางแสน
ใช่ ทุกครั้งที่ไปเนี่ย ไปพัทยาบางแสนไม่ได้ค้างนะครับ
อืม
ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยล่วงเกินเขา
อืม
มันเป็นการแลกเปลี่ยน ไปส่งเขา
อืม
หรือเขา เอ่อ ขอให้ค้างแล้วออกตอนเช้า ไม่เคยล่วง ล่วงเกินเขาไม่เคยเลยครับ
โอ้โหจริงเลย
ไม่เคยสักครั้ง
เสีย
ยกเว้นตอนที่เขา เอ่อ ตอนที่อยู่ที่ร้าน
อ่าอ่าถ้าถ้าเขาดูอยู่เขาดูอยู่แล้ว
อา เอ่อ ยอดเงินรวมทั้งหมด หนึ่งแสน
หนึ่ง
หนึ่งล้าน
ล้าน
เอ๊ย ขอโทษนะครับ
หนึ่งล้านห้าแสน
หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้า แปดพัน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ
เยอะมาก
ครับผม
ครับอ่าเดี๋ยวโชว์
เกือบ ๆ เกือบ ขอโทษนะครับ เกือบ ๆ เอ่อแปดล้านครับผม
พี่ตองถือ
สอบถามนิดนึง
ถ้ายังไม่รวม
ล้านแปด
อ่ะถือหน่อยถือหน่อย
เราไม่
เกือบ
ถือ
ได้ตั้ง
ล้านแปด
ถือ insert ก่อนอ่ะ
เอส เอสไว้เหรอ
ขอโทษนะครับ ผมอาจจะตื่นเต้น
อืม
ไม่เป็นไรอ่ะถือถือนี่ถือ
ตะกุกตะกักนิดหนึ่ง
ถ่าย
โชว์หน่อยครับถือโชว์นี่ถือโชว์
เพราะเดี๋ยวพี่เอกเขาจะไปก่อน
ถือตาม
<coughs> อันนี้เป็น statement
อ่ะพี่ถือต่ำๆประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพี่เอกเขาไปก่อน
อืมอ่ะพี่ถือพี่ถือนิ่งไว้ก่อน อืม
ขอโทษอีกอีก
ค้างค้างค้างแป๊บ
ค้างค้างค้างหน่อยอ่ะค้างไว้หน่อย
ภาพหนึ่งครับอันนี้จะเป็นภาพที่มีการไฮไลต์ไว้อยู่
ค้างไว้แป๊บนึง โอเค ไม่เป็นไร
อืมถือแช่นานหน่อย เดี๋ยวเขาซูมอ่ะ
โอเคครับ
โอเค
เขาใช้เวลาแค่สิบหกวันเหรอที่เอาเงินออกไปเนี่ย
เดี๋ยว
ใช่ครับ ครึ่งเดือน
เดี๋ยวผมต้องไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดในในมิติผมก่อนนะ
อ่าพี่เอกพี่
อ่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปงานกันก็คือคือสำหรับเรื่องของของเสี่ยเนี่ยครับเป็นเรื่องเตือนใจหนุ่มๆทุกคนนะครับคือหนุ่มๆหลายคนที่แบบโสดแล้วก็อายุรุ่นราวคราวเดียวแบบสี่สิบอย่างเงี้ยที่อยากตามหารักแท้เนี่ยคือต้องฝากเตือนภัยนะว่าท่านท่านไปไปเที่ยวร้านเอ่อสถานบริการแบบนี้เนี่ยอย่างร้านนวดกระปูอย่างเงี้ยก็เป็นต้นนะครับหรือว่าไปร้านที่มีน้องพริตตี้เนี่ยคือท่านจะไปตามหารักแท้เนี่ยท่านต้องดูให้ดีก่อนนะครับต้องดูให้ดีเพราะสมัยนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันแฝงตัวอยู่ในในหลายรูปแบบเคสกรณีของเสี่ยนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับอาศัยความสงสารน้องเขา
ฟังก่อน
สงสารอย่างเดียวเลยครับ
เออสงสารน้องเขาน้องเขาก็มา present ว่าเขาโสดเขาลำบากเขา
คือ เอ่อ กดรหัสผ่านเข้าไปปุ๊บ แล้วก็โอนเงินให้เขา พันหนึ่ง นะครับ แต่เขา เราไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเขา เขา เขาสังเกตรหัสผ่านเรา แล้ววันนั้นน่ะเขา เอ่อ ชวนเรา ไปที่คอนโดด้วย แล้วก็เอ่อจริงๆเขาชวนไปนั่งชิลขอโทษนะฮะชวนไปนั่งชิลเราก็เลิกเพิ่งเลิกงานมานะฮะนั่งชิลแล้วก็คิดว่าเออโอเค นั่งกินข้าว ไม่คงจะไม่มีอะไร ก็ไปนั่งกินข้าว แล้วก็คงจะนั่งฟังเพลงแล้วกลับอะไรเงี้ย แต่ว่าเธอพาผมบอกว่าไปร้านนี้ดีกว่า ไปเอ่อที่ทองหล่อผมไม่รู้จักชื่อนะครับเป็นร้านร้านร้านผับเลยฮะผับตีสามยังไม่ปิดเลยฮะตีสองตีนั่นขอโทษนะฮะประมาณตีสองตีสองกลับออกจากจากผับประมาณตีสองครับผม แล้วก็ไปที่คอนโดเขาคราวนี้พอไปที่คอนโดเขาเอ่อแล้วเขาก็ชวนบอกว่าให้ค้างที่นี่แหละ แล้วค่อยออกตอนเช้าก็ได้
อืม
เนี่ยฮะคือเขาน่าจะรู้รหัสผ่านแล้ว แล้วเขาน่าจะตั้งตั้งใจที่จะโอนเงินออกวันวันนี้ฮะเป็น <coughs> สี่รายการแรกเป็นเอ่อสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืมอืม
โทษคืน
ครับไม่เป็นไรอ่ะเล่าต่อครับ
นะ เออ
เริ่มโอนวันแรกคือวันที่
หนึ่งสองสามสี่วัน
คืนสิบหกต่อเนื่องสิบเจ็ด
สิบหกนะฮะ
สิบหกอืม
สี่รายการคือหนึ่งพันบาทนะฮะ
อืม
เอ่อที่เห็นนะฮะ
อ่า
แล้วอ๋อขอโทษนะฮะแล้วก็เขาโอนเองเนี่ยสามสามครั้งสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าสามครั้งวันที่สิบหก
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นนี่ก็มี
จากนั้นพอทุกครั้งที่ไปเจอเนี่ยเขาก็โอนอย่างนี้ตลอดเลยพอรู้รหัสแล้วถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็ที่เจอ
เรามารู้ตัวอีกทีวันไหน
อันนี้ตีสี่นะฮะอันนี้รู้อีกที
ไม่เอาเราเรามารู้ตัวอีกทีวันไหนที่ว่าเขาโอนละ
วันที่ที่ <coughs> สามเออขอโทษนะ
มารู้วันไหน
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งกันยา
กันยาวันหวยออกเลยฮะ
ครับ อ่า
ครับผม
วันหวยออก
มารู้อีกทีนึงเพราะว่าเราต้องไปแบงค์ทำธุรกรรม
อืม
เรามาสังเกตว่าเออเงินในบัญชีธนาคารกรุงเทพของเรามีเงินโอนเข้าจากบัญชีเราเองเราก็เลยงงว่าทำเป็นทำไมบัญชีเราไม่เคยโอนเงินยอดนี้ฮะและเป็นยอดที่หลีกหลีกเลี่ยงการสแกนหน้า
อืม อืม
เออเราก็เลยมาถามแบงค์แบงค์บอกว่าเป็นบัญชีของกสิกรเราก็เลยไปเดินเช็คไปที่กสิกรชั้นหนึ่งนะฮะกสิกรบอกว่าพี่วิทย์โอนเองอ่ะอันนี้ฮะเราก็เลยมาดูรายการปรากฏว่ามีการโอนออกตั้งแต่วันที่สิบ
อืม อืม หก
สิบหกเรื่อยมา
สิบหกสิงหา
อืม
ครับเนี่ยเขามีการแลกไลน์กับเราเขาขอขอไลน์ผมนะฮะแล้วก็เออติดต่อเรามาในวันรุ่งขึ้นนะฮะเที่ยววันที่สิบสองไม่พอติดต่อมาสิบสิบสามสิบสี่สิบสามก็ไปฮะสิบสามผมก็ไปเขาบอกว่ามาหาเขาไหมมาหาหนูไหมหนูอยู่ที่ร้านอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าโอเคไปก็ได้ <laughs> ก็โดนไปอีกก็เอ่อโดนไปอีก หกพันห้าร้อย ครับผมกับค่าคอร์สต่างหากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮะจุดเปลี่ยนก็คือเอ่อวันที่สิบสี่ สิบห้าเขาเอ่อส่งข้อความมาในไลน์นะฮะเขาบอกว่าพี่วิทย์หนูมีเรื่องเดือดร้อนเอ่อจะขอ จะขอยืมเงินสัก สองหมื่น ก่อนได้ไหม ผู้หญิงอะ เอ่อ น้องคนเนี้ยเขามีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจแล้ว ผมก็คิดว่าเริ่มที่จะถอยห่างหนีแล้วก็ไม่ตอบแชทอะไรเงี้ยฮะ แต่เขามีเบอร์ เบอร์ เบอร์โทรผมด้วยนะฮะ เขาก็ขอเบอร์ไว้นะฮะ เขารู้ว่าขายโทรศัพท์อยู่ เอา เอาไป search ในอินเทอร์เน็ตด้วย <chuckles> เขาบอกไป search ในอินเทอร์เน็ตเจอ แล้วก็โทร คือส่งข้อความมาตอนช่วงบ่ายนะฮะ ขอยื ขอยืมเงินแล้วบอกว่าจะให้มารับ เอ่อ มารับหนูได้ไหม ถ้าไม่รับเนี่ยเดี๋ยวหนูจะมา มาที่ร้าน ก็คือพยายามตื้อตลอดเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็มาที่ร้าน มีกล้องวงจรปิดบันทึกไว้อยู่นะฮะ ทุกอย่างนะครับ เอ่อ <clears throat> เอ่อ วัน วันนั้นน่ะที่มาก็คือขอยืมก่อน เอ่อ สองหมื่น เราก็พยายามหลีกเลี่ยง แล้วก็หนีตัวเขาอะฮะ แล้วจนกระทั่งเขาก็มาที่ร้าน แล้วก็มา มาหาเราเลยนะฮะ ที่ร้าน แล้วก็ให้เราเนี่ยไปโอน เอ่อ ให้เราแบบขยับตัวไม่ได้ตามตื้อฮะ จนกระทั่ง มาหาที่ร้าน แล้วก็รอกลับพร้อมกัน แล้วให้เราไปส่งเขาครับผม แล้วก็พออยู่ติดตัวอยู่กับเขาเนี่ยติดอยู่ในรถเนี่ยฮะ ก็ข้าวก็ยังไม่ได้กิน แล้วก็น้ำ น้ำวันนั้นก็กิน กินแต่น้ำฮะ แล้วก็อยู่ใน ในรถ แล้วเขาก็ คือผมก็ไปส่งเขาที่คอนโดนะฮะ ไปส่งเขาที่คอนโด ที่โมโนนิสรามคำแหงสามหกนะฮะ แล้วเขาบอกว่าโอนผม เอ่อ ช่วยโอนให้หนูหน่อย เอ่อ สองหมื่น ผมก็บอกว่า เอ่อ โอนให้หมื่นหนึ่งก่อนก็ได้ เพราะว่าผมก็ต้อง ผมก็เลยยอมนะ ก็เลยโอนให้ก่อนหมื่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกหมื่นหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ เอ่อ เขา เดี๋ยวอีกหมื่นหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ ผมบอกว่าเดี๋ยวกลับถึงบ้านโอนให้ แต่ใจจริงก็คิดว่า ไม่ เอ่อ หมดหมื่นหนึ่งแล้วคงคิดว่าจะชิ่งไปแล้วล่ะ ผมก็คงคิดไม่ คิดที่จะไม่ ไม่เจอแล้วนะฮะ ครับผม เอ่อ แต่น้องเขาก็ให้ผมเนี่ยขึ้นไปที่คนบนห้อง เขาบอกว่าไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ จะได้รู้เลยว่า เนี่ยเขาโสด เขาแสดงตัวว่าเขาโสด ไม่มี ไม่มีพันธะนะฮะ ผมก็ขึ้นไปเข้าห้องน้ำข้างบนครับผม แล้วก็ได้รู้จัก รู้ว่า เออ คอนโดอยู่ที่นี่นะฮะ จากวันนั้นแล้วก็กลับไป ไปที่บ้าน แล้วก็ เออ เขาก็หลังจากกลับไปถึงบ้านตอนประมาณตีหนึ่ง ตี เอ่อ ตีสอง เขาโทรตามตลอดนะฮะ โทรตามตลอด ส่งข้อความตลอด ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว แล้วก็มีใครโทรหาไหม แวะเที่ยวหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย <clears throat> เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาดูหน่อยนะว่า ว่า เออ คุยไลน์กับสาวคนอื่นหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เออ ครับผม เราก็คิดว่า เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะ เออ ไม่มีแฟน แล้วก็เหมือนจะหว่านเสน่ห์ให้เรา เออ ชอบเขา หรือเปิดโอกาสให้เราเนี่ยเข้าไปจีบหรือคุยกับเขาอย่างเงี้ยฮะ ครับผม เอ่อ สุดท้ายวันรุ่งขึ้น พอถึงข้ามวันรุ่งขึ้น ผมก็ยังไม่โอนนะฮะ พอประมาณช่วงบ่ายของวันที่ เอ่อ สิบ สิบห้า สิบห้า ได้ สิบห้า ได้ก็ เอ่อ คราวเนี้ยคือผมเปลี่ยนแนวแล้ว ก็คือไม่รับสายแล้วก็ไม่ตอบแชท เธอมา เธอผู้หญิงคนนี้นะครับ มารอที่ลานจอดรถเลย มาลาน ดักรอลานจอดรถเลย ถ่ายรูปให้ดูก่อนด้วย บอกว่า เอ่อ เนี่ยอยู่ตรงบันไดแล้ว อยู่ไหน ผมบอกว่าผมกลับบ้านแล้ว เออ แต่ตามจริง ๆ อะผม ผมไปหลบเดินอยู่พารากอน จนกระทั่ง เอ่อ ช่วง สี่ ท สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ผมเก็บของเก็บ เอ่อ กลับมาร้าน แล้วก็เก็บของ แล้วก็เดินไปลานจอดรถเพื่อที่จะกลับบ้าน กำลังจะเปิดรถเท่านั้นนะครับ อืม มีผู้หญิงคนหนึ่งหลบอยู่ข้างรถนะครับ แล้วก็บอกว่า "พี่วิทย์ ไหนบอกว่าเนียนเลยนะ กลับ ไหนว่ากลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วไง" เออ อ้าว เราก็ตกใจ มาหลบอยู่นี่ได้ไง อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เห็นถึงความพยายามของเขา เราก็คิดว่า เออ เด็กมันคงจะ อืม ตั้งใจหรือจะชอบเราจริง ๆ วะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย อ เอ่อ ให้ ให้เขาขึ้นรถ
อืม
ครับผม แต่จริง ๆ เขาจะขอขับรถเองด้วยนะครับ แต่ผมบอกไม่ เดี๋ยวพี่ขับเอง แล้ววันนั้นแหละครับก็ขับไป แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปส่งเขาที่ห้อง แค่นั้นก็จบ แล้ววันที่ สิบหก เนี่ยแหละครับ วันที่ สิบหก เอ่อ เป็นจุดเริ่มต้นที่ ที่เงินเริ่มโอนออก เพราะว่าเขามีนัดเจอเรา แล้วเขาก็มาหาเรา แล้วก็ เอ่อ ให้เราพา พาไปกลับบ้านนะครับ วันที่ สิบหก แล้วก็ กินข้าวปกติธรรมดา แล้วก็ไปส่งเขาแหละครับ แล้วพอถึงคอนโด ขับรถไปส่งเขาที่คอนโดประมาณสักช่วงตี หนึ่ง ช่วงตี หนึ่ง <coughs> ของวันที่ สิบหก ตอนเที่ยง หลังเที่ยงคืนแล้วครับ เขาบอกผมบอกว่า ช่วยโอนเงินเข้าบัญชีเขาหน่อย หนึ่งพัน บาท เขาจะซื้อของออนไลน์ เออ ผมก็เลย โอเค ได้ เราก็เลยกดเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่ง รหัสนั้นให้เขา ตรงนี้ ตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดเปลี่ยน เขาว่าจะสัง สังเกตและมั่นใจได้แล้วว่ารหัสมีรหัส รหัสผ่านนี้รหัสเดียวกดทุกครั้งครับ
เจอกันวันไหนเล่าได้เลยครับ
อ่า ผมเจอนางสาว เอ่อเล
เลย
ชื่อ ชื่อ ชื่อเล่นนะครับ อะฮะ เอ่อ ในร้านนวดแถวนราธิวาสนะครับ เอ่อ ซอยวัดโพธิ์แมนนะครับ ผมเลิกงานก็ เอ่อ ร้านก็ทักมา แล้วก็ผม ไม่ใช่ร้านทักมาขออภัยนะครับ ผมมั่น ผมคิดว่า เอ่อ ผมก็ เขาจะมีเป็น เป็น เป็น
ไลน์กลุ่ม
เป็น LINE กลุ่มของเขาเป็น
อืม
LINE ไม่ใช่ LINE กลุ่ม เป็น LINE Official แล้วเขาจะส่ง
โอ้เป็นแชทเออเดี๋ยวอืม
ส่งเป็นภาพ เอ่อ อัปเดตตลอดทั้งวันนะครับใช่ครับ
น้องๆมาอืม
เราก็ทักไปนะครับว่า เอ่อ มีใครบ้าง อะไรเงี้ยครับ ครับผม เอ่อ เขาก็ส่งภาพมา เขาส่งภาพมาปุ๊บ เอ๊ะ คนนี้คุ้น ๆ เหมือนเคยเจอที่ร้านหนึ่งมาก่อน เราก็เลยเข้าไปนะครับ เราก็เลยบอก เออ คน น้องคนนี้แหละนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่ร้าน ก็คือ ไปก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าไปแล้วก็กะกะว่าจะ กลับบ้านนะฮะแล้วน้องเขาก็เออเออเราทำภารกิจก็คือ นวดนะฮะแล้วก็ขายบริการเขาก็ขายบริการในนั้นนะฮะ แล้วก็ทำ option ปกติเนี่ยเออ ค่าคอร์สมันจะสามพันนะครับแล้วเขา เออ
อืมแต่ช่องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ที่
เขา เขาขอเพิ่ม จาก สามพัน เอา option นะฮะเขาขอทำ option option ก็ สามพัน ค่าคอร์ส สามพัน แล้ว option สามพัน หรือแล้วแต่เด็กเด็กจะ request เอ่อแล้วเด็กอ่ะเขา request มาเอ่อว่าพี่วิทย์ขอ เขารู้ไงครับเราเราเราเที่ยวเที่ยวตรงนี้ฮะเขาก็ขอเพิ่มเป็น ห้าพันเราบอกโอเคได้ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่อิดออดนะฮะเพราะว่า น้องๆส่วนใหญ่ที่เขามาทำเขาร้อนเงินซะส่วนใหญ่ เราคิดว่าเออไม่เป็นไรเราเราหาได้แล้วก็มีน้ำใจก็โอเคแบ่งปันให้เขา สุดท้ายเนี่ยพอตอนกลับเนี่ยเขาบอกว่าพี่ไปส่งหนูไหม เราก็บอกอ๋อโอเคโอเคฝนมันตกส่งได้โอเคไม่เป็นไรอยู่แถวไหนล่ะเขาก็บอกว่าอยู่แถว รามเราก็คิดว่าไม่ไกลเราก็ไปได้เราก็ไปส่งให้เขาแต่ช่วงก่อนที่จะออกมาเนี่ยฮะเออปกติเนี่ยเรา จะจ่ายค่า option เด็กนะเป็นเงินสด ใช่ไหมฮะแต่ว่าคือเขาอะเลี่ยงเขาบอกว่าขอขอเป็นโอนได้ไหมพี่ อืม โอเคได้ แล้วเขาบอกว่าเออ เดี๋ยวไปโอนในรถก็ได้เขาบอกงี้นะฮะเราก็แปลกใจว่าทำไมโอนในรถมันไม่กลัวเราชิ่งหนีล่ะ แล้วสุดท้ายคือเออผมก็ไปรอในรถแล้วเขาก็ไปเอาไปเคลียร์กับที่เคาน์เตอร์เอาเงินเพื่อจะเอาค่าคอร์สค่าที่เขาเออขึ้นเงินลูกค้ามาก่อนหน้านี้ฮะ เออ ด้านในแล้วผมก็รออยู่ด้านนอกรถแล้วจังหวะนั้นแหละฮะก็คือเอ่อพอขึ้นรถปุ๊บผมก็โอนเงินให้ก็เราไม่ทันสังเกตด้วยฮะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นเป็นเป็นมีพฤติกรรมเป็นมิจฉาชีพนะครับผมก็คงจะสังเกตเราตอนโอนเงินด้วยครับผมโอนเงินในในรถนะฮะ ครับผมก็เขาบอกว่าพี่วิทย์มีเงินเขามีเงินเอ่อผมมีเงินเอ่อน้องเขามีน้องผู้หญิงนะฮะน้องเขาบอกว่ามีเงินอีก เอ่อพันห้าให้พี่โอนโอนเพิ่มเป็นเจ็ดพันได้ไหม เอ้าผมก็บอกเอ้าไงเสียเพิ่มอีกห้าร้อย <laughs> เออผมก็เลย เออเอาโอเคโอเคได้นิดหน่อยไม่เป็นไรตกลงวันนั้นก็โดนไปห้าพันห้ากับอีกค่าคอร์สที่เอ่อ ค่าคอร์สวันนั้นก็น่าจะเกือบหมื่นได้ฮะแต่ว่าน้องเขามีวิธีการในพูดคุยที่จะพยายามที่จะหลอกล่อให้เราเนี่ย เห็นเอ่อใช้ mobile banking โอนผ่าน ผ่านเอ่อแอปพลิเคชันแล้วก็สังเกตรหัสผ่านเราน่าจะตรงจากตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่ง แต่นอก
ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นเคสของเสี่ยนะครับเจ้าของร้านมือถือชื่อดังร้านหนึ่งที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเนี่ยนะครับแกก็ด้วยความเป็นโสดนะครับแกไม่ได้มีครอบครัวอะไรแกก็ไปเที่ยวร้านนวดกระปูร้านหนึ่งแถวแถวถนนนราธิวาสนะครับไปถึงก็ไปเจอ พริตตี้สาวนวดกระปูคนเนี้ยนะครับ ก็มีการพูดคุยกันถูกคอนะครับ จากนั้นเนี่ยพริตตี้ก็มีการขอไลน์ไว้ แต่ไม่ได้ให้เบอร์นะ ก็ขอแลกไลน์กันไว้ จากนั้นพริตตี้ก็พยายามทักมาหาแก โทรไลน์มาหาแกว่าเออขอไปหาได้ไหมขอไปเจอได้ไหม เพราะพอรู้นี่ครับว่าว่าแกเอ่อมีสตังค์อะทำร้านโทรศัพท์มือถือโสดไม่มีครอบครัวพริตตี้ก็พยายามโทรหาโทรอะไร ก็มีการไปหาแกคือแกก็บอกว่าเออแกไม่ว่างแกทำงานอยู่ ก็ไปหาแกที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือของแกเองเลยนะ ก็ไปหาทีนี้ก็มีการพูดคุยกันด้วยความที่ตัวเสี่ยเองเนี่ยก็
ใช่ครับ
คือ ว่ากันตรงๆคือไม่มีครอบครัวนะแกก็คิดว่าแกคุยได้อะไรเงี้ยก็ไปหาอะไรทีแกก็ไม่คิดอะไรหาทีแกก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรขากลับแกเลิกดึกแกก็ขับรถพาไปส่งที่คอนโดนะครับก็ทำอย่างเงี้ย แกไปเที่ยวร้านนวดกระปูเนี่ยช่วงกลางเดือนสิงหา
วันที่ สิบสอง สิงหานะครับ
วันที่สิบสองสิงหาไปเที่ยวร้านนวดกระปูนี้นะครับ ก็มีการพูดคุยกับน้องผู้หญิงคนนี้มาเจอกันประมาณสัก ห้าหกครั้งได้ไหมครับ
เอ่อ มากกว่านั้นครับ ทุกครั้งที่เจอกันก็จะมีการมาตรวจเช็ก คือผมมาตรวจเช็กก่อน เอ๊ยทีหลังถึงทราบว่ามี
อ่า
มีการ มีเงินน่ะโดนแอบเอาขโมยออกไป
อืม
ทุกครั้งที่เจอเลย
มารู้ตอนหลัง
ครับผม มารู้ตอนหลังวันที่
ก็คือก็คือตอนที่ครั้งแรกครับครั้งแรกเนี่ยที่เสี่ยเขานวดกระปูเสร็จแล้วเนี่ยนะครับน้องเขาให้มีการโอนเงินเข้าเข้าหาเขาถูกไหม
อา ใช่ครับผม
เสี่ยก็เข้าใจว่าณขณะตอนนั้นเนี่ยเขาน่าจะแอบดูรหัส แอบดูรหัสมือถือแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็คงได้เห็นแหละว่ามียอดเงินในบัญชีในหลายล้านในบัญชีของเสี่ยเขาก็เลยใช้วิธีการพยายามตะล่อมพูดคุยอยากมาเจออะไรต่างๆนะครับสุดท้ายสุดท้ายเนี่ย เอ่อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเสี่ยไปดูบัญชีตัวเองพบว่าเงินเนี่ยถูกโอนเข้าไปเนี่ยสามสิบกว่าครั้ง
ทั้งหมด เอ่อ สามสิบห้า ครั้งของกสิกรไทย
อ่า
โอนเข้า อ่า ธนาคารไทยพาณิชย์
ครับ
ครับ นางสาว
ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาโอเค
ครับผม
ก็เดี๋ยวประมาณตัวเลขว่าโอนเข้าไปสามสิบกว่าครั้ง
ครับผม
รวมๆแล้วเกือบสองล้าน
เกือบ สองล้านแล้ว
อืม
เกือบสองล้านนะครับเยอะมากเขาใช้วิธีการโอนทีละ
ก็ ครับ
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เพื่อเลี่ยงที่จะสแกนใบหน้าคือเจอทีก็โอนหลายครั้งเจอทีก็โอนหลายครั้งอาศัยจังหวะทางนี้เผลอทางนี้วางโทรศัพท์ไว้อย่างเงี้ยครับเพราะตรงนี้ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็ใช้วิธีโอนโอนไปเรื่อยจนกระทั่งพอมาพบเห็นปุ๊บเนี่ยก็มีการไปแจ้งความที่สภ.หัวหมากนะครับสภ.หัวหมากแจ้งความแล้วแต่ว่า
อืม
ตัวเสี่ยเขาเนี่ยก็กังวลว่ากลัวว่ามันถ้ามันล่าช้าเนี่ยเดี๋ยวเงินมันจะไปซะหมดก่อนนะครับแล้วก็ เขาปรากฏว่าตอนไปแจ้งความเนี่ยพีคกว่านั้นก็คือตัวพริตตี้สาวคนนี้ก็เคยถูกดำเนินคดีข้อหาแบบนี้มาก่อนอีก
ใช่ครับอยู่ที่สน.
ที่โรงพักแห่งหนึ่งคือมีพฤติกรรมแบบนี้มาโดยตลอดนะครับเพราะนั้นเสี่ยก็มองว่าเอ้ยเขาน่าจะเป็นจิ้งจอกสาวที่เป็นภัยสังคมก็เลยมาร้องเพจสายไหมต้องรอดเพื่อขอให้ช่วยติดตามความคืบหน้าทางคดีแล้วก็เอาตัวน้องคนนี้มาดำเนินคดีนะครับเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ผมจะประสานท่านผู้กำกับสน.หัวหมากไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูคดีความในโรงพักเก่าด้วยนะครับว่ามันมีความคืบหน้ายังไงนะก็ก็น่าเห็นใจพูดตรงๆเพราะว่าตัวพี่เขาเนี่ยก็โสดนะครับแล้วก็คิดว่า
ครับ
คือคือเขาก็ไม่ได้รังเกียจกับผู้หญิงที่ทำงานอะไรเขาคิดเออพูดคุยได้ถ้าเกิดว่าโอเคก็จะมาช่วยงานกัน แต่ปรากฏว่าครึ่งเดือนโดนไปสองล้านอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเดี๋ยวรายละเอียดขออนุญาตให้ให้เสี่ยเขาได้มีประเด็นเดี๋ยวรีบพูดกันเดี๋ยวไม่ทัน
คือไม่ ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วก็เขาเขา ส่วนใหญ่เด็กที่มาทำก็ร้อนเงิน
ครับ
ผมก็จะนี่ผมก็เคยเห็นนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยปรากฏว่าพอเข้าไปดูแล้วพิมพ์พิมพ์ที่ตัวตัวปลดล็อกฮะถึงเห็น
อืม
ว่าโดนล็อกอยู่ <laughs> ล็อกอยู่แล้วปิดการแจ้งเตือนและทุกครั้ง
อ๋อ
อืม
ที่มีการโอนออกนะฮะก็มีมีการลบข้อความทิ้ง
อื
ครับผม
ม
ยอดยอดเงิน
อ๋อพอเขาโอนเสร็จปุ๊บเขาก็ลบในโทรศัพท์เลย
ลบทิ้งเลย
ลบภาพ
โทรศัพท์อยู่กับเขาฮะ
เออเออ
ลบภาพอืมที่มันบันทึกไง
ใช่ฮะ
เออ
พี่เอา
มันจะ
เออเออ
มาตรวจดูอืมพี่เอามาตรวจดูดิวันนี้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
บันทึกสลิป อืม
คุยกับสาวไหนหรือเปล่า
ก็คือออกอุบายแหละว่าง่ายๆคือ
อ๋อ
จะใช้วิธีตรวจโทรศัพท์ว่าไปจีบสาวที่ไหนอะไรหรือเปล่าแล้ว
จะเช็ค หึงหึง
ใช่
ถึง
แสดงความหึงหวงไง
ใช่ แล้วเราอ่ะคือไม่ไม่ได้คุยกับใคร
อืม
มีแต่ซื้อกิน
อืม
ครับผมมีแต่ซื้อกินแต่ผมไม่ได้สายสายเที่ยวซื้อกินเพราะหยุดหยุดนานแล้วนะ
แสดงความหึงหวงเอาโทรศัพท์มาเช็คดิพี่แอบคุยกับใครหรือเปล่าก็
ครับผม จุดเดียวเลยฮะเพราะความสงสาร
แจ้งความวันที่
แจ้งวันที่เที่ยงเอ่อวันที่หนึ่งต่อเอ่อวันที่สาม
วันนี้เดี๋ยววันสามวันนี้นะ
วันที่หนึ่งขอโทษนะฮะวันที่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งรู้เรื่อง
ตอนห้าทุ่ม
กันยา
หนึ่งรู้เรื่อง
นะฮะแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยดันปรากฏคือได้รับได้รับการแจ้งจากธนาคารบอกว่าให้ไปออกใบใบตาคุดด่วนนะฮะแต่ปรากฏว่าที่สนหัวหมากเนี่ยออกใบแค่ใบใบบันทึกประจำวันแล้วพอสมส่งให้แบงก์บอกว่าใช้ไม่ได้อายัดไม่ได้
ต้องไปเอาอัตครุฑมา
เออ แล้วคนที่ลงบันทึกประจำวันปรากฏว่าเป็นเป็นตำรวจนักเรียนใหม่นั่นแหละฮะงานเข้าผมเลยผมก็เลยต้องรีบติดต่อไปที่สนแล้วรีบไปตอนเช้าอีกทีนึงบุคคลอื่นที่เสียหายก็ให้ติดต่อพี่เอกมา
ได้แจ้งมาที่เพจสายไหมต้องรอดได้เลยนะจะเป็นศูนย์กลางจะได้เอาคือคนแบบนี้มันมันไม่ควรอยู่ในสังคมนะมันเป็นภัยอ่ะนะ
ครับผม ครับ
ไม่มีใคร
ขนาดเขาช่วยนะเขาก็ช่วยเหลือยังไปทำเขาอีกโหแย่มากเลย
ถามนิดนึงเราไม่ได้ตั้งเตือน
ไปนะผมผมฝากเตือนพี่ๆนะเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ได้อย่างชั้นดีนะครับ
ผมเชื่อว่าเออน้องคนนี้น่าจะมีเคสแบบนี้แบบเดียวกันหรือว่าในลักษณะคล้ายๆกันที่ไปเอาเงินของลูกค้าหรือผู้อื่น
เยอะ อืม